เวลาลูกร้องคุณแม่มีภาวะกังวลมากเป็นพิเศษ และไม่อยากจะเลี้ยงดูลูก ก็เป็นอาการหนึ่งของซึมเศร้าหลังคลอด เบื่ออาหารไม่อยากทำอะไร หรือว่านอนไม่หลับเลย อันนี้ต้องสงสัยนะคะว่าเราเป็นภาวะนี้หรือเปล่า ค่ะสำหรับอาการของซึมเศร้าหลังคลอดอะค่ะ ก็สำหรับวิธีสังเกตตัวเองนะคะ ในภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แม่เนี่ยจะมีอารมณ์เศร้ากว่าปกตินะคะ ซึ่งปกติเนี่ยบางทีแม่อาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวร้องไห้ง่ายได้บ้าง แต่ถ้าเผื่อว่าร้องไห้ตลอดเวลา อันนี้ถือว่าเป็นซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ อย่างที่สองคือถ้าเผื่อว่าคุณแม่รู้สึกว่า เวลาลูกร้องคุณแม่มีภาวะกังวลมากเป็นพิเศษ และไม่อยากจะเลี้ยงดูลูก ก็เป็นอาการหนึ่งของซึมเศร้าหลังคลอด เบื่ออาหารไม่อยากทำอะไร หรือว่านอนไม่หลับเลย อันนี้ต้องสงสัยนะคะว่าเราเป็นภาวะนี้หรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าคุณแม่อยากจะทำร้ายตัวเอง หรือว่ามีภาวะอยากจะทำร้ายลูก ก็จะต้องสงสัยภาวะนี้เหมือนกันค่ะ จริงๆต้องบอกว่าหลังคลอดอะค่ะ มันเป็นภาวะที่แม่ทุกคนนะค่อนข้างจะกังวล ว่าเราจะต้องดูแลลูกยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถจะหาข้อมูลก่อนคลอด ว่าเราจะต้องดูแลเด็กยังไง แล้วก็คอยสอบถามทางเนอร์เซอรี่ที่ดูแลค่ะว่าการดูแลลูกจะต้องทำอะไรบ้าง มันก็จะช่วยลดความกังวลได้ อย่างที่สองก็คือสำหรับคุณพ่อค่ะ ก็พยายามช่วยเหลือคุณแม่เท่าที่ทำได้ อย่างเช่นอาจจะช่วยล้างขวดนม ล้างเครื่องปั๊มนม หรือว่าช่วยพาลูกเรอ พวกนี้ค่ะเป็นงานที่เหมือนกับว่าหาคนอื่นมาช่วยทำแทนได้ คุณแม่ก็มีหน้าที่หลักในการเลี้ยงลูกเป็นหลัก แล้วก็ในการให้นม เขาก็พอมีการแบ่งหน้าที่อย่างเหมาะสม แล้วก็ถ้าเผื่อคุณแม่ร้องไห้หรือมีอะไรไม่สบายใจก็พยายามสื่อสารแล้วก็คุยกับ คนใกล้ชิดหรือว่าสามี ก็จะช่วยลดอาการที่จะทำให้คุณแม่เป็นซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ สำหรับ postpartum blue นะคะ หรือว่าอารมณ์เศร้าหลังคลอดเนี่ย จริงๆสามารถจะเกิดกับคุณแม่ทุกคนที่ เกิดหลังคลอดได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาแม่หลังคลอดอะค่ะ ฮอร์โมนมันมีการลดระดับลงค่อนข้างมาก มันทำให้อารมณ์ของเราอะแปรปรวนมากกว่าปกติ พอมันเป็นอย่างนี้คุณแม่ก็จะรู้สึกว่าอ่อนไหวง่ายร้องไห้ง่าย แต่ถ้าเผื่อว่าภาวะนี้มันเป็นแค่ชั่วคราว ก็คือบางทีเนี่ยมีภาวะอ่อนไหวง่ายร้องไห้บ้างบางครั้ง แต่อารมณ์ ภาพรวมอะค่ะก็คือเกิน 80% ไม่ได้มีปัญหาอะไร อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น postpartum blue แต่ถ้าเผื่ออารมณ์ส่วนใหญ่ของคุณแม่คือภาวะซึมเศร้าร้องไห้ แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรไม่อยากเลี้ยงลูก อันนี้คือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ หลักๆก็คือว่าพอเราสงสัยแล้วเนี่ย หนึ่งก็พยายามหาความช่วยเหลือก่อน ก็คือคุยกับคนรอบข้าง ให้เขาช่วย support ของเราในแง่ของการเลี้ยงดูลูก แล้วก็ในแง่ของจิตใจนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าอาการนี้มันยังไม่ดีขึ้น หมอก็แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ค่ะ ซึ่งก็จะมีหมอที่ดูแลด้านจิตเวช เพื่อดูแลเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ กรณีที่เราสงสัยนะคะว่าเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หมอแนะนำว่าอย่างแรกก็คือขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก่อน โดยการที่ 1 คุยกับ สามี เพิ่มการสื่อสารนะคะ ในกรณีที่เราอาจจะมีภาวะที่รู้สึกน้อยใจในการกระทำบางอย่าง ก็สื่อสารให้ชัดเจน เพื่อที่ว่าจะได้เคลียร์อารมณ์ที่รู้สึกลบอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าพอจะให้ความช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเผื่อว่าสามีช่วยดูแล support ด้านเรื่องของการดูแลลูก หรือว่า ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของอารมณ์ที่เหมือนกับน้อยใจได้ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้อาการของคุณแม่ดีขึ้น แต่ถ้าเผื่อทำทั้งสองอย่างแล้วอารมณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น ก็แนะนำว่าควรจะพบจิตแพทย์ค่ะ เพราะว่า อาจจะต้องรับประทานยาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยตรง เพราะว่าบางทีเนี่ยภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอาจจะมีปัญหาเรื่องของสารสื่อประสาทในสมองที่จำเป็นจะต้องใช้ยาช่วยด้วยค่ะ หมออยากจะบอกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ เราเจอสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อที่จะดูแลลูกหลังคลอดนะคะ ถ้าเราหาข้อมูลมาดีเนี่ยอย่างน้อยๆมันจะลดความเครียดไปได้ระดับหนึ่งนะคะ อย่างที่สองก็คือหน้าที่ของสามีเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็คนใกล้ชิด พยายามอย่าไปกดดันคนไข้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เครียดมากกว่าเดิม เราควรจะช่วยเหลือกัน ช่วยประคับประคองเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน เพราะว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยเวลาที่หลังคลอดใหม่ๆเนี่ยเราเจอในสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องใช้เวลาปรับตัว มันต้องใช้เวลาปรับตัวคร่าวๆประมาณ 3 เดือน แล้วหมออยากจะบอกว่าคุณแม่ทุกคน คู่แต่งงานทุกคู่มีปัญหาเรื่องนี้ในการที่จะปรับตัวในการเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นทำใจว่าทุกคนมีปัญหาแบบเดียวกัน แล้วเราก็จะช่วยจับมือกันก้าวข้ามไปด้วยกันค่ะ